อ่ะสวัสดีสวัสดีเอ้าเอ้าเอ้าเห็ดเทียงอยู่ครับผม เอฟ ซี ไทยลาวต่างประเทศโดยโลกอยู่โลกนะพี่น้องนะ อ่ะพี่น้อง วันจันทร์ครับผม วันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือวันที่ ยี่สิบหก เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบหก พี่น้องครับ อ่ะมันมาครับผมเลยกดไลค์กดแชร์ ลาวบุพัฒนามาเลยพี่น้องเมื่อวานนี้ก็หยุดร้านหนึ่งมื้อก็ไปวัด ไปทำบุญ เสริมบารมีอ่ะอย่าลืมกดติดตาม subscribe ได้แชร์จานทอนด้วยพี่น้องนะ วันนี้กลับมาขายของคือเก่าด้วยพี่น้องเด้อทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแห้ง รอดปลอดภัยสู่เวียกสู่งานครับผม อ่ะ อันนี้ก็ใกล้ที่เปิดงานธาตุพนมแล้วพี่น้องวันนี้ พระธาตุพนมพระธาตุวัดภูพระธาตุโพนสวรรณเขตวัดวัดภูจำปาสัก พระธาตุ สีโคตะบองเมืองเก่าท่าแขกหรือแขวงคำม่วนหรือน้องหรือว่าพระธาตุหลายๆหม่องหลายแจที่เพิ่นเฮ็ดตรงกับงานเดือนสามเออ เพิ่นจะ จัดงานพี่น้อง วันธาตุพนมก็เริ่มแต่ยี่สิบหกไปถึงวันที่สามเลยพี่น้องกุมภา อ่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนอันนี้สิร้องเพลงนี้ฟังของอาจารย์ต่อยนิพนธ์ด้วยพี่น้องนะ สาวธาตุพนมคิดถึงสาวธาตุพนมจากจานทอนฟังแบบม่วนๆครับผม ไปครับ มาจะห้องเฮิงกันได้พี่น้องเด้อ มาจะห้องเพลงให้ฟังเฮิงแล้ววันนี้ก็ไลค์ก็แชร์ช่อง YouTube ช่อง TikTok เพจจานทอนด้วยพี่น้องนะ โยโย โยโย ห่วงหาขวัญยืนทุกวันคืนหัวใจโศกตรม คิดถึงสาวธาตุพนม ถึงตาคมเหลือจากคณะ ก่อนเคยผูกพัน ร่วมกันครั้งหนึ่งผ่านมา เข้าไป ในงานบูชา นมัสการพระธาตุพนม ข้าหนึ่งมีไว้ หัวใจข้าหนึ่งบ่เศร้า คิดถึงใบหน้านงเยาว์คิดถึงภาพเก่า ที่เคยสุขสม คิดทอดข่าวหลัง เมื่อครั้งเฮาเคยเที่ยวชม คิดถึงหน้าตาคมคม ไหวธาตุพนม ในคืนวันเพ็ญ ยืนอยู่แคมคองเลี้ยวมองไปฟ้าฝั่งขวา หัวใจอ้ายยังพ้นมัวคิดถึงดอกบัวที่พวมบานเบ่ง อยากจะไปหาน้องแก้วตาด้วยตัวอ้ายเอง คิดถึงเมื่อคืนวันเพ็ญ ใจหอนเฮงคิดถึงจริงแท้ โอ้นวลรักอ้อลืมแล้วบ่เมื่อครั้งผ่านมา หากน้องเจ้าบ่ลืมลา นัดปีหน้า มายามอ้ายแน่ มือบุญธาตุหลวงเสินพุ่มพวงมาห่วมแท้แท้ จะทาน้องแม่ยอดสีแพร จะทาน้องแท้ อยู่บุญธาตุหลวง โย เอาเสียงยังบ่แตกเลยพี่น้องไปในห้องดนแล้วพี่น้องเอ้ยไปในห้องเพลงดนแล้วไปเลยเสียงยังบ่แตกอยู่พี่น้องเอากดไลค์กดแชร์กดติดตามจานทอนโชครวยๆครับผมปังๆมันๆมาเลย ยืนอยู่แคมคองเลี้ยวมองไปฟากฝั่งขวา หัวใจอ้ายยังอุ่นมัวคิดถึงดอกบัวที่พวมบานบิ่ง อยากจะไปหา น้องแก้วตาด้วยตัวอ้ายเอง คิดถึงเมื่อคืนวันเพ็ง ใจหอนเฮงคิดถึงจริงแท้ โอ้นวลรักอ้อลืมแล้วบ่เมื่อครั้งผ่านมา หากน้องเจ้าบ่ลืมลา นัดปีหน้า มายามอ้ายแน่ มือบุญธาตุหลวงสารพุ่มพวงมาห่วมแท้แท้ จะทาน้องแม่ยอดสีแพร จะทาน้องแท้ อยู่บุญธาตุหลวง ขอบคุณขอบใจขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อทุกคนไลค์กดแชร์กดติดตามจานทอนโชครวยๆอยู่ตำบลโนนใดกันไดขอบคุณหลายๆครับผมเฮงรวยๆทุกท่านทุกคนอยู่ดีแม่ครับ ปังปังมันมารวยรวยพี่น้องรอติดตามจานทอนโชครวยๆมานี่ ฮะ เฮงเฮง เสียงยังบ่แตกพี่น้องบ่ได้ห้องโดนปานใด บ๊ายบายครับ